ค้ารายย่อยเนี่ยจับให้หมดเนี่ยได้ไหม
อืมเนี่ย เอาล่ะเราขยับนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องดีๆกันหน่อย
ครับ
คนดีต้องยกย่อง
ใช่ใช่สิถูกเลย
อยากอยากจะอ่านอยากจะอ่านรายชื่อคนที่เขาแบบเป็นคนดีมีชื่อเสียงอ่ะอยากจะให้เราได้ยกย่องกันนะคะเมื่อวันที่
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะคุณจุติไกรฤกษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมจำนวน สิบสาม รางวัลค่ะภายใต้โครงการมอบรางวัลบุคคลผู้ทรงคุณค่าต่อสังคมไทยให้กับภาคีเครือข่ายทั้งภาคเอกชนและภาคประชาชนนะคะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ที่มีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลต่างๆหรือองค์กรที่คิดด้านบวกสร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะมีความเสียสละและทำความดีโดยไม่หวังผลประโยชน์โดยที่มีคุณพัชรีอารยกุลปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวรายงานค่ะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพม.เข้ามาร่วมงานด้วย รางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมจำนวน สิบสาม รางวัลประกอบด้วย หนึ่ง พระพิสารธันมานุสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดสะพานเขตคลองเตยกทมนะคะ สอง คุณไตรภพโคตรวงศาประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สาม ดรณัฐพงษ์โมคพันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัทปันฝันวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดโครงการปันฝันปันยิ้มนั่นเอง สี่ ดรประสิทธิ์ศรีสุวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน ห้า ร้อยตำรวจเอกแวร์อาลิฟแวร์ดีซารองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส หก ก็คือคุณไดอาน่าจงจินตนาการนะคะดารานักแสดงจิตอาสา เจ็ด คุณพิจิตราสิริเวชพันธ์ดารานักแสดงจิตอาสา แปด คุณอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีศิลปินจิตอาสา เก้า คุณสัตวัฒน์เศรษฐกรศิลปินจิตอาสา สิบ คุณจีรพัฒน์สุกังโฮงหรือว่าครูนกเล็กนะคะโรงเรียนบางมดตันเป่าวิทยาคารเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด คุณสมปองสนนาคค่ะหรือว่าคุณเล็กไทยโพสต์ช่างภาพอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ สิบสอง คุณพเดชอุทุมสกุลรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครและ สิบสาม ค่ะคุณปิงโกโพทองเจ้าของร้านอาหารแก้วเย็นตาโฟจังหวัดพิษณุโลกค่ะนี่แหละคือรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมค่ะ
ครับ ก็สำหรับคนทำความดีก็ยินดีและควรที่จะต้องเชิดชูด้วย
ค่ะ
คนที่ทำไม่ดีก็ควรต้องรับผลของการกระทำไปนะครับเดี๋ยวพักครู่หนึ่งท่านผู้ชมช่วงหน้ามาดูเรื่องของโควิดก็มีการคุยเรื่องของการขยายพรกไปด้วย